จิต ไม่ได้มีตัวตน แต่พอจิต มีกิเลสขึ้นมา จิตก็สร้างตัวตนขึ้นมาในสภาพ ความรู้สึก นะ เวลาไปยุ่งกับกิเลสโยมนะ เวลาไปยุ่งกับกิเลสเนี่ย มันจะเกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้น เข้าไปพึงพอใจ เช่นมีสภาพราคะโทสะโมหะเนี่ย ราคะนันทิตัณหาก็ได้ ราคะคือความพึงพอใจนะ นันทิคือความเพลิน ตัณหาคือความอยากใน กายและใจแล้วกัน ถ้าในภาษาธรรมะก็เรียกว่าในขันธ์ทั้งห้า ในกายและใจ เมื่อมีมากขึ้นมันจะดันอุปทานให้เข้มข้นขึ้น พออุปทานเข้มข้นขึ้น มันจะเกิดทิฏฐิ หนึ่งว่านี่คือเราของเรา เขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิ แง่มุมของสังโยชน์ สังโยชน์สิบเนี่ย อย่างที่บอกว่าเวลาไปยุ่งกับกิเลสเนี่ย มันจะเกิดสิ่งเนี้ย เวลาไปยุ่งกับกิเลส มันจะเกิดการ หมักหมมเป็นอนุสัยความเคยคุ้นที่จะเกิดกิเลสอีก แล้วมันก็จะดะ แล้วมันก็จะหมักหมมอยู่งั้นอ่ะ มันจะเกิดความเคยคุ้นเป็นนิสัย เป็นนิสัยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นอนุสัยนะ เป็นอนุสัย เวลามันหมักหมมไปมากๆ มันก็จะหมักหมมเน่าอยู่ แล้วมันก็จะคอยดันออกมา ไอ้ที่มันเน่าอยู่ข้างในเนี่ย มันคือเรียกว่าอาสวะ หมักหมมอยู่ หมักหมม อาสวะหมักหมม สังโยชน์สิบทุกข้อเนี่ย คือความมีตัวตนทั้งหมดเลยนะ ตัวตนเข้มข้นสุดก็คือสักกายทิฏฐิ คือเข้มแบบสุดๆเลย คือสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเต็มๆเลยเนี่ย ก็คือถ้าภาษา ครูบาอาจารย์ก็ตัวกูของกูแบบเต็มรัก เห็นแก่ตัวแบบเต็มรักเลยเนี่ย เขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิ